แม้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงดำรงสิริราชสมบัติไม่ยาวนานนักแต่ก็ทรงมีพระราชกรณียกิจที่ส่งเสริมด้านการศึกษาและศิลปวัฒนธรรมไว้ไม่น้อยดังเช่นทรงให้ตราพระราชบัญญัติคุ้มครองวรรณกรรมและศิลปกรรมในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในการวางรากฐานด้านการคุ้มครองงานวรรณกรรมของไทยและได้ขยายไปสู่การคุ้มครองศิลปกรรมทำให้มีการบัญญัติคำว่าลิขสิทธิ์ขึ้นใช้ครั้งแรกในกฎหมายอีกทั้งพระองค์ยังได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นรางวัลแก่ผู้แต่งหนังสือยอดเยี่ยมซึ่งถือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่วงการนักเขียนนักประพันธ์ประชาชนสามารถหาความรู้และความรื่นรมกับวรรณกรรมต่างๆได้จากหอพระสมุดสำหรับพระนครที่พระองค์ทรงให้จัดสร้างขึ้นและนี่คือกว่าจะเป็นไทย